อะไรเนี่ย หมาแก
ขนลูกๆเธอนั่นแหละ
พี่ฟ้านี่คือสวยมาก
นี่ก็ปั่นไปทีแล้ว เข้ามานี่ติดเต็มเลย
โอ้เวลาแบบว่าเรานอนใช่ไหมแล้วยกมันขึ้นมาอู้หน้ามันเป็นกลมอ่ะ เขาโคตรเหมือนเขี้ยวเลยอะของแก้มมัน
อ๋อชอบดึงแก้มมันเล่น
เอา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 เรียบร้อยกูไม่ได้ไป
ตายตายตายเรียบร้ อย เรียบร้อยครับผมเข้าไปทำ ครับ
โอ้โย
เรียบร้อยครับผม
เราไปแหย่ทำไม รถบริษัทด้วย
โอ้ยคนดีๆใครก็ทำการเข้าไปในวงเลี้ยวแบบนั้นน่ะ
ถ่ายรูปไว้แล้วก็แยกย้ายครับผม
เดี๋ยวนะครับผมคุณแล้ว
จะได้ไปไหมล่ะครับ
พอแล้ว
เขาก็